สวัสดีครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อไมค์ตัวนี้ไปแล้วใส่ ต่อแล้วมันไม่ดังนะครับ มันไม่ได้เสียนะครับ มันอุปกรณ์มันยังไม่ครบครับ คือว่ามันมีชุดไมค์นี้แล้วใช่ไหม มีไมค์นี้แล้วที่เราต้องใช้อีกก็คือ Phantom Phantom Power จ่ายไฟ สี่สิบ สี่สิบแปด โวลต์ อันนี้ตัวนี้ประมาณ สองร้อยกว่าบาท ในลิงก์มีครับ แล้วก็สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ to เอ็กซ์ แอล อาร์ อีกเส้นอันนี้ก็มีใน ในลิงก์มีครับ คลิกดูในลิงก์ได้เลย ตัวนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่ง แล้วก็สาย สาย สายเอาเพื่อจะไปเข้า อันนี้ อันนี้แถมมาจากในชุดนู้นแล้ว ที่เราต้องใช้ถ้า เราไว้เข้าเครื่องคาราโอเกะอะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ to Jack ตัวนี้ นะ ที่ต้องใช้ก็มีแค่นี้ครับ ในลิงก์มีหมดนะฮะ วิธีต่อก็คือจากตัวไมค์ เราใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ to เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบเข้าไป แล้วตัวนี้ไปเข้า Phantom Phantom จะมี out กับ in นะ เสียบเข้าที่ Phantom in นะ แล้วก็ฝั่ง out ก็ ถ้าเราจะเข้าเครื่องคาราโอเกะเราก็ใช้จากไมค์ธรรมดา หรือจะใช้สายไมค์ลอยก็ได้นะ เสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะใช้ได้แล้ว แล้วก็เอาหม้อแปลงตัวนี้มันจะแถมมาในชุดของ Phantom นะ เสียบเข้า เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ปุ๊บ ไมค์ดังเลย มันจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราไม่มี ถ้าเราจะใช้ ต่อกับโทรศัพท์อ่ะ ให้เราใช้เส้นนี้ แล้วเอาสายแยก มันจะมีสายแยกซื้ออีกตัวหนึ่งอ่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท นูในลิงก์อะมีครับ เอาตัวนั้นอ่ะเสียบเข้าไปกับโทรศัพท์เรา แล้วเอาเนี่ยเสียบเข้าทางไมค์ ของสายแยก และอีกเส้นหนึ่งของสายแยกไปเข้าที่ลำโพง ประมาณนี้ครับ ในลิงก์มีครับ ถ้าต้องการไมค์คอนเดนเซอร์ดีๆ กดในลิงก์เลยครับ ขอบคุณครับ